ที่เขาบอกว่ารอยปากการอยปากกาเนี่ยไม่ใช่หรอกถ้ารอยปากกามันต้องบีบหน้าบีบหลัง
อ่าอ่าใช่
มาแต่เพียงแต่แต่งหน้าให้เพี้ยน
อ่า อ่าอ่าอ่า
องค์มันถึงเหมือนกันเยอะไง
อ่าใช่เอาก็จริงนะเพราะเวลาไอ้รอยไอ้รอยคีบแบบมันมักยู่หลัง
อืม
มันไม่เคยยู่หน้าสักทีเห็นไหมมันจะถลอกลงข้างหลัง
อ่า อ่าอันนี้ติดปากกา
ครับ
ไข่ออกไข่เข้า
อ่า
มันก็คืออย่างเงี้ยโอ๊ตอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ล็อกครับ
เออล็อกบีบอย่างเงี้ยนี่ นี่
อ่า
นี่บีบอย่างเงี้ย
ล็อก
เออแต่นี้จะเอาออกเราก็ไข่ออกมันก็เคลื่อนออกมาใช่ไหมอ่าแต่นี้เนี่ยแต่ถ้าเป็นทองเหลือง
ใช่ใช่ครับ
เราต้องเจาะรูก่อนนำก่อนเอาสว่านนำก่อนแล้วก็เผาทองเหลืองให้แดง
อ่า อ่า
เอาหัวนี้ใส่แล้วก็
อ่าแล้วก็ดัน
ดันลงไป
ครับ
ดันลงไปแต่นี้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันยุบมันก็เหมือนกับบังคับมัน
บังคับ
บังคับไม่ให้หมุนไง
ครับแล้วเวลาออกเอาครีมดึง
ก็หยิบขึ้นมามันก็หลุด
หลุดหลุดง่ายๆเลย
เออ เออ แต่นี้ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นโพรงซะถ้าเป็นทองเหลือง
ครับ
ทำเป็นโพรงเพื่อไม่ให้จมูก ไปโดน
อ่า
อ่า
สำคัญสำคัญครับ
นี่ ตอนนี้ มันบิดอ่ามันเอ่อมันบิดไอ้ที่มันบิดอ่ะไอ้ที่เขาที่เขาบอกว่ารอยปากการอยปากกาเนี่ยไม่ใช่หรอก
ครับ
ถ้ารอยปากกาเนี่ยมันต้องถ้ารอยปากกามันต้องบีบหน้าบีบหลัง
อ่าอ่าใช่
มาถ้ารอยรอยปากกาเนี่ยแต่นี้ไอ้การไอ้ผมใจใจผมนะใจผมว่า เวลาใส่ไปอ่ะไอ้หน้าอกอ่ะมันมันไปเบียดกับทองเหลืองมันเลยเป็นรอย
อ่าเพราะว่าเพราะว่าตอนกึงอ่ะมันยิ่งต้องแน่นต้องแน่นเข้าไปอีกต้องดันแน่นก็เป็นรอยครับ
มันบิด อ่า บิด อ่ามันบิดคล้ายๆกับมันต้องบิดตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยไป
อ่า
โดนตรง
เอาก็จริงนะเพราะเวลาไอ้รอยไอ้รอยคีบแบบมันมักยู่หลัง
อ่า อืม
มันไม่เคยยู่หน้าสักทีเห็นไหมมันจะถลอกลงข้างหลังอ่าใช่ใช่หนึ่งเห็นภาพ
อ่า นั่นแหละ เออตอนนี้เวลา ไอตอนตั้งอ่ะเราจะเอาวงเดือนแบบนี้ หรือว่าวงเดือนแบบนี้อ่ามันไม่เหมือนกันแต่หลวงแต่หลวงพ่อนะ
อ่า
บางบางหลวงพ่อวงเดือนมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
แต่บางหลวงพ่อวงเดือนกลับ
อ่า อ่าใช่บางทีอ่าอ่าโอเคโอเคนึกภาพออก
<laughs> อ่าอ่าอ่าใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหม
ครับ ใช่
อ่าไอ้หลวงขอม
พ่อขอม ครับ
หลวงพ่อขอม ก็คล้ายอ่าหลวงปู่เกี้ยงคล้ายกัน
พอเก้งเขาใหญ่
ก็ไอตัวผู้ไอตัวผู้ที่ว่าผมว่าเป็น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 ขอบที่ว่าอัดอัดอัดอะไรอย่างนั้นอ่ะไอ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 รูปทรงอ่ะของเซียยินเนี่ยเขาก็มีรูปทรงแต่องค์
อ่า
แต่องค์แล้วก็มีหน้านิดนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวหน้าไอตัวผู้ตัวเนี้ยกดเหมือนกันแต่เพียงแต่แต่งหน้าให้เพี้ยน
อ่า อ่าอ่าอ่า
องค์มันถึงเหมือนกันเยอะไง
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับ
ก็สมมติว่าหลวงพ่อนี้จะต้องแกะใหม่ช่างที่ไหนจะมาแกะ
อ่า
เขาก็ใช้วิธีมีตัวผู้นี่แหละกดกดกดแต่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือเอา
ประหยัดประหยัดเวลา
อย่างนี้มั้ง อ่า
อ่า ประหยัดนึกออกเลยคือโรงงานเนี่ยต้องหาวิธีทำนี้มันได้เร็ว
อ่า ต้องหาวิธีให้มันเร็ว
ให้มันเร็ว
อ้าวยังก็แม่ อ้าวเนี่ยไม่ต้องมากอะสมมุติว่าหลวงพ่อนี้ทุบแข่งแล้วอ้าวมีหลวงพ่อใหม่มาสมัยก่อนนะ
ครับ
อ่ามีหลวงพ่อใหม่หน้าตาคล้ายกันไว้ห่มผ้าเหมือนกัน
อ่า ถอนบล็อกเลย
ถอดบล็อกเลยเอาแต่องค์
เอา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 เหล็กนี่ไปตี
จิ้ม
อ่า เหล็กนี่ไปตีปุ๊บ
อ่า
แล้วเอาตัวพี่น้องเคยพี่น้องเคยเคยสอนผม
อ่า
เอานี้ไปทำไปชุบแข็ง
ชุบแข็ง
แล้วก็ไปตามลงเหล็กนิ่ม
เออแต่นี่ไอ้ก่อนที่จะชุบแข็งอะ
ครับ ครับ
ไอ้ตรงไหนไม่เอาเราก็เจียทิ้ง
อ่า
อ่า
เพิ่มไฟ
อ่าถ้าเพิ่มไฟเพิ่มเพิ่มถ้าเพิ่มไฟจะให้สวยมันต้องเพิ่มที่ตัวเมีย
อ่า
อ่าแต่ถ้าจะจะเพิ่มเล็บหรือเพิ่มผมเพิ่มไอ้ตัวเนี้ยสวยสุด
อ่า อ๋อ อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่ะถ้าถ้าเพิ่มเพิ่มในตัวเมียตีตีเส้นผมขึ้นมามันจะนูนแต่ถ้าเราทำเส้นผมที่นี่ให้เรียบร้อยปั๊มขึ้นมามันจะสวย
อ๋อ อ่า อ่า นี่นี่ก็เจอเทคนิคอีกนะ
นี่เทคนิค อ่าเทคนิค
ครับ ถ้าเพิ่มพวกเม็ดไฝอะไรแบบนี้ ตัวหนังสือให้คมนี่ ไปเพิ่มในตัวเมีย
ในพิมพ์
อ่า
ถ้ารอยย่นต้องเพิ่มที่ตัวผู้
ตัวผู้
อ่า
พวกเส้นหน้าผาก พวกเส้นผม
ตัวผู้เออมันจมลงไป
อ่า ครับ
อ่าเราแทงเลยแทงที่ตัวผู้อ่ะตัวผู้มันก็เป็นรอยย่นแต่เป็นรอยจมไงแต่ถ้าเราไปแทงในที่ตัวเมียเอ้ยตัวเมียเออในบล็อกเราแทงทำเป็นรอยย่นตีมามันนูน
ครับ อ่า
อ่าเห็นไหมมันกลับกัน
อ่า ครับ นึกออก นึกออกฮะ
อืม